สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้หนุ่มกุ้งอร่อย Channel ครับมาทำเมนูนี้กันนะฮะ อร่อยมากเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ นั่นคือหมูโคะฮะ คุณผู้ชมเคยทำหรือเปล่าหมูโคะเป็นอย่างไร วันนี้ได้ทั้งอร่อยหอมหวานเค็มนิดๆแล้วก็เนื้อนุ่มด้วยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ เมนูหมูโคะ ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างครับ หนุ่มกุ้งใช้หมูสามชั้น ผสมกับ เนื้อสันนอกนะครับ แล้วก็นี่เลยฮะกระเทียมพริกไทยนี่ขาดไม่ได้เลย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เป็นหลักเลยที่จะทำให้หมูเรานุ่ม นี่เลยฮะ นมสด รสจืดนะครับ สามชั้นนี่ผสมกับสันนอกนะครับ ผสมกันได้นะครับบางคนบอกว่าใช้แต่สามชั้นแต่วันนี้หนุ่มกุ้งใช้ผสมกันได้ครับ ลำดับแรกเรามาตำกระเทียมพริกไทยกันก่อนครับ กระเทียมพริกไทยนี้ตำแค่พอหยาบๆครับไม่ต้องละเอียดมากครับ ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไป ประมาณนี้ครับ ใส่กระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้ ลงไปครับ ผัดให้หอมก่อนเลยนะฮะ ที่หนุ่มกุ้งบอกว่าตำกระเทียมพริกไทยพอหยาบๆเพราะ จะได้มี เม็ดพริกไทยนี้ไม่ให้ละเอียดมากครับ เวลาเคี้ยวหมูเนี่ยเจอพริกไทยด้วย เจอกระเทียมด้วยครับ ได้รสชาติที่อร่อยถูกปากเลยทีเดียวครับ นำหมูลงไปเลยครับ ผัดเข้ากันเลยฮะตอนนี้ รวนหมูไปประมาณนี้ เติมเครื่องปรุงฮะ น้ำปลาสักประมาณ หนึ่งช้อนครับ ใส่ซอสปรุงรส อีกหนึ่งช้อนครับ ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนเช่นกันครับ ใส่นมสดลงไปครับ ชอบเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นครับสำหรับนมสด อ่ะเพิ่มสีสันกันด้วย ซีอิ๊วดำหวานนะฮะ ใส่แค่ครึ่งช้อนพอนะครับ พอเป็นสีสันตรงนี้ แล้วก็เคี่ยวไปแบบนี้ครับ เคี่ยวหมูไปแบบนี้ ต่อไปก็เติมน้ำเปล่าครับลงไปครับ อ่าเติมน้ำเปล่าทีนี้ เราเปิดไฟให้แรงครับ ให้แรงเลยให้เดือดเลยนะฮะ นี่นะฮะคนไปอย่างนี้ครับ นี่คือ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่ เคี่ยวหมูแล้วก็คนหมูไปแบบนี้ จนน้ำ ที่มีอยู่นั้นแห้งลงไปครับ เข้าเนื้อในแน่นอนครับหมูก็นุ่มด้วยด้วยนมสดครับ แล้วก็เครื่องปรุงที่เรา ปรุงลงไปนั้นก็เข้าเนื้อได้ดีจริงๆครับ สูตรนี้ทำกินแล้วไม่แข็งนะฮะ เนื้อหมูจะไม่แข็งยิ่งหมูโคะแล้วปกติก็นิ่มอยู่แล้วครับแต่ว่ามีนมสดเข้าไปยิ่งนิ่มไปใหญ่ครับรับรองว่าอร่อยครับ นี่นะฮะเคี่ยวมาแบบนี้ครับ โอเคครับเคี่ยวจนน้ำแห้งแบบนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็นำขึ้นเสิร์ฟได้เลยครับ ไม่ยากใช่ไหมครับเมนูนี้ครับ เป็นเมนูที่บอกว่าทำ ทุกครั้งนี่หมดทุกจานเลยนะฮะ ทีนี้เรา มีติดกระทะแบบนี้นะครับ นำข้าวลงไปผัดได้เลยครับ นี่ก็จะได้ข้าวผัดหมูโคะเช่นเดียวกันครับ อ่ะ มาล้างกระทะกันครับ อ่า เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ สวยงามครับกระทะของเรา เสร็จแล้วครับ นี่คือหมูโคะแบบนุ่มๆฮะ ปกติหมูโคะก็นุ่มอยู่แล้ว วันนี้เราเพิ่มนมสดเข้าไปครับ ยิ่งนุ่มใหญ่นะฮะ เรียกว่าทานอร่อยเลยทีเดียวครับ หอมกระเทียมพริกไทย ความนุ่มของหมู กับนมสด แล้วก็ที่สำคัญครับ รสชาติออกหวาน แล้วก็เค็มนิดๆครับ อืม อร่อยแน่นอนครับมื้อนี้ครับ โอเคครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ